ยิ่งเราตามหาเนี่ย เหตุผลทั้งหลายเกี่ยวกับ การเสียชีวิตของน้องเมยเนี่ยยิ่งเอาใจลงไปปักอยู่ อยู่ ทุกขบวนการเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะ เรายังมีความหวังนะว่า จะมีฝ่าย ที่เกี่ยวข้องกับน้องเมยเช่นโรงเรียน หรือว่าสังกัดอะไรก็ตามแต่เนาะว่า อ่าเขาจะระลึกถึงไหม เขายังจะ จำ น้องเมยได้ไหมเด็กชายที่ เสียชีวิตในโรงเรียนเนาะ ไม่มีใครสักคนหนึ่งที่ อยากจะติดต่อเข้ามาแล้วถามว่า ครอบครัวยังอยู่สบายดีไหม มันจะมีแต่ว่าถ้า มันมีข่าวที่กระทบ กับน้องเมย อย่างเงี้ยอย่างว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยจะมีข่าวเรื่อง เกณฑ์ทหารเนี่ยมีข่าวกระทบกับน้องเมยออกมาเนี่ยนั่นแน่ถึงจะมีหน่วยงานเนี่ย ลึกระลึกถึงได้ แต่ที่แท้จริงแล้วอ่ะมันไม่ใช่ใจดำ เป็นคนใจดำมากเนาะ วันหนึ่งเนี่ย คิดว่า ผลแห่งการกระทำของแต่ละคนของแต่ละฝ่ายที่ทำลงไปเนี่ย มันจะย้อนกลับไปหาตัวของผู้กระทำทุกๆคนในเร็ววันนี้ นะ
สี่ปีที่รอคอย เป็นกระดาษสองแผ่นสามหน้า กับเนื้อความที่ไม่ได้ไม่ได้อะไรที่มันกระจ่างชัดเลย อันนี้ก็ต้องเท้าความว่า เราถามหาถึงมาตรฐานการชันสูตรพลิกศพ คือเรา ว่ามันมีบรรทัดฐานกลางไหม ในการชันสูตรพลิกศพในการเก็บชิ้นส่วนหรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนเพราะว่าถ้าทุกคนจำกันได้เนี่ยนายแพทย์ที่เป็นของฝ่ายทหารเนี่ยที่ทำการชันสูตรเมยคนแรก ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวบอกว่าผมทำในสไตล์ผม นั่นนั่นคือเรียกมาตรฐานหรือเปล่าคะแค่แค่สภาก็ยังออกมายืนยันอีกว่าเขาทำตามมาตรฐานแล้วแล้วถามคำว่ามาตรฐานนะคืออยู่ตรงไหนตร อันนี้หนูก็ต้องเรียนไปยังแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์อยากให้ในฐานะที่ท่านเป็นสวเนี่ย ท่านลองทำยกร่างกฎหมาย อีกสักตัวไหมเกี่ยวกับชันสูตรพลิกศพการวางรากฐานให้ใช้เป็นบรรทัดฐานเดียวกันทั้งหมดจะได้ไม่มีมาตรฐานใครมาตรฐานมันมาตรฐานของ A หรือมาตรฐานของ B ให้ใช้ทั้ง A B C เนี่ยในบรรทัดฐานเดียวกันทั้งหมดมันจะได้ไม่เกิดปัญหาค่ะ แทบจะไม่ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต้นสังกัดของเมย ไม่ค่อยได้รับความร่วมมือเลยแล้วก็ไปแจ้งความไว้ไปทำไปอะไรไว้เนี่ยก็จะได้รับคำตอบจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับมาว่าช่วงนี้มันโควิดอย่างเดียวยังทำอะไรมากไม่ได้ เรื่องมันก็โดนดองอยู่เรื่อยๆอะค่ะ เราอะเป็นภาคประชาชนธรรมดามันไม่ได้มีสิทธิ์ที่ว่าเราจะไปสั่งให้ใครมาให้ปากคำเราหรือว่าสั่งให้ใครเอาพยานหลักฐานชุดนั้นชุดนี้มาให้เราเราไม่มีสิทธิ์ไปทำคนที่คนที่มีหน้าที่คือพนักงานสอบสวนถ้าเขายังบอกว่ามันยังอยู่ในช่วงโควิดอยู่ผมไม่สามารถเรียกคนนู้นคนนี้มาสอบปากคำได้แล้วจะให้หนูทำไงมันก็ไปไม่ได้ ใช่ก็อย่างที่บอกคือหนูทำอะไรได้หนูก็ทำแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่รัฐเพราะอย่างที่บอกคือเราคือภาคประชาชนประชาชนไม่สามารถไปแสวงหาพยานหลักฐานเองได้เพราะมันคือหน้าที่ของตำรวจ
ไม่มีใครลงมาเหลียวแลเด็กเราเรื่องทั้งหมดที่ผมวิ่งทุกปีทุกปีทุกปีอยู่เนี่ย ที่ผ่านมาทั้งหมดทุกช่องจากหน่วยงานราชการ ไม่ได้เคยรับความสะดวกจากทางหน่วยงานราชการ ได้รับการเหลียวแลจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลย